สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้หนิงก็อยู่ที่น้ำตกนะคะ วันนี้เราจะมาล่องแก่งกันค่ะ แล้วก็หนิงยินดีนะคะ ที่จะบอกเพื่อนๆทุกคนว่า วันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะ นั่นก็คือพี่เบียร์ค่ะ จากช่อง beerทริปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เบียร์
สวัสดีหนุ่งหนิงจ้า
สวัสดีค่ะ หนิงอยากล่องแก่งตามพี่เบียร์มาก
ครับ
ก็เลยขอลองให้พี่เบียร์พามาพี่เบียร์ก็เลย
ครับ จัดไป
บอกว่ามาที่นี่เลย ที่เดียวกันกับที่พี่เบียร์ออกทริปครั้งที่แล้วเลย
ที่เดียวกันแต่ว่าครั้งที่แล้วอ่ะล่องหน้าฝน
อ่าน้ำเยอะ
น้ำ น้ำเยอะมากแล้วแดงแล้วก็อันตราย
อุ้ยหนิงกลัว
เราก็เลยว่ามาล่องช่วงอ่าช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนเนาะ
ชิวๆ ตอนนี้ก็เดือนมีนาแล้วก็ยังมีน้ำให้ให้เราล่องแบบชิลๆเนาะ
ใช่ ครับ ใช่
เอ่อตรงตรงที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนคะพี่เบียร์
อันเนี้ยตำบลกื้ดช้าง
กืดช้างอยู่ที่
ครับ อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
แม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ โอเค พี่เบียร์นำไปเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวก่อนใช่ไหม
ได้เลย ครับเติมพลังก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเราต้องใช้พลังงานเยอะ
โอเค เติมพลังก่อน <laughs> แค่แค่คิดก็เหนื่อยแล้วทุกคนไปกันเลยค่ะป่า
ใช่ ครับ ไปเลยดีกว่าครับไป
โอเค เขามันน่ากลัวจริงหรือเปล่าอ่ะพี่เบียร์
อะไรมาถึง
ล่องแก่งอ่ะ
เออครั้งที่แล้วมันน้ำมันสูงกว่านี้ไงแต่เนี่ยมันน้ำมันลดละ
โอ้ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงร้านช้างยิ้มแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่ะพี่นกเอียงร้านนี้อร่อยใช่ไหมเข้าไปเลยค่ะป่ะ
อร่อยอร่อยเคยมากิน บรรยากาศดีด้วย
บรรยากาศดีด้วย
แต่ช่วงนี้น้ำใสนะครับ
ลงไปเล่นน้ำได้นะจ๊ะ
โอ้
ครับไปไปดูบรรยากาศข้างล่างดีกว่านะ
โอ้
มาเลย
วิวสวยจริงๆด้วย
วันนี้จะล่องห่วงยางก็ได้จะล่องเรือก็ได้นะ
มีมีห่วงยางนะทุกคน
เอาแบบที่ชอบเลย ครับ
นี่ค่ะ เมนูโอ้โห เยอะมากเลยพี่เอียงตอนแรกนี่ก็คิดว่ามันจะแบบว่าเป็นแค่เมนูรองท้อง
ใช่
แต่นี่เรากินจริงจังได้เลยนะ
ใช่แล้วค่ะราคาไม่แพงนะคะหลักสิบหลักร้อยนิดนึง
โอ้ใช่
แต่ร้านนี้เคยมากินราคาอร่อยมาก
โอ้ย พี่เบียร์บอกว่าเราควรจะเติมพลังเนาะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวต้องใช้พลังงานเยอะ
เล่นน้ำไง
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปล่องแก่งกันค่ะ
ลุยเนี่ยจะผ่านเส้นนี้เลยค่ะ
ลุย หูยดูน้ำสิทุกคน
อยากกระโดดแล้วเนาะ เย็นเย็น
มาแล้วว้า
มาแล้วค่ะอาหาร
ว
เต็มโต๊ะเลยเต็มโต๊ะเลย
ครับ
อาหารริมแก่งนะคะ
ไม่ได้ บ่งบอกเลยว่าเราหิวกันขนาดไหนเนาะ <laughs> อ่ะมาทุกคนกินข้าวค่ะ มาเด้อกินข้าว
ลุยลุยลุย
ครับ
มาเด้อกินข้าวด้วยกัน
ข้าวผัดผัดกะเพรา
ค่ะ
อืมอือ
ผัดผัก
อืมอืม
หือ
อันนี้ตำอะไรครับเนี่ย
ตำถาด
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 อร่อยมากชิมแล้วตำถาด
อืม ผักผักยังอร่อยเลยค่ะ
ครับ
อืม
อื
กินครับกิน
ทุกคนกินข้าวนะคะ
เติมพลังนะเพราะว่า
อร่อย อร่อยมาก
เติมพลังเติมพลัง
เดี๋ยวจะไปลุย
เดี๋ยวจะนะ
ล่องแก่งกันครับ
ล่องแก่งกึดแก่งกึดเนาะ
ครับ
กับวิวงามๆ
อื
อืม
ม
อืมมันเนี่ย
อร่อยมากเลยอ่ะ โอเคเหรอ
นั่งกระบะคันนี้ครับ
นั่งกระบะคันนี้โอเค
อันนี้อันนี้ไปเลย adventure หน่อย
ไปไกลไหมคะกี่นาที
ประมาณขับรถก็มันไม่ไกลครับ
อ๋อโอเค
ห้านาทีหกนาที
อ๋อห้านาทีเอง
ห้าหกนาที
ครับแต่แต่เราประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ฮะ
หนึ่งชั่วโมง
ล่องเรือประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับน้อยน้อยกว่าที่เรามา
ดีนะที่เรากินข้าวกันมาแล้ว
ใช่
อิ่มเลยค่ะมีพลังแล้ว
เติมพลังงาน
ครับก็ป่ะ
โอเค
โอเค
ขึ้นรถ
ล่องเรือกันดีกว่าครับ
ครับผมเชิญเลยครับ
โอ้
ลุย
ย
เฮ้ยระวังหัว
ระวังหัวด้วยนะครับ
ลงหัวลงหัว
ระวังหัวด้วยนะครับ
ครับ อ่ะ เรียบร้อย
อี พี ที่แล้วก็เจอเหมือนจะโดนแกล้งนะ อี พี นี้เราชวนเขามาเขาก็แกล้งเราอีกอยู่ดี ใจกันทุกคน
ไปแล้ว
Oh my god ฉันกลัว
นี่แหละจุด สตาร์ทของเรา
ลงมาได้ยังไงเนี่ย คุณพระคุณเจ้า
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
โอเคค่ะ นี่เราก็กำลังจะขึ้นเรือเนาะพี่เบียร์เขาก็จะมีให้ให้ใส่ชูชีพใช่ไหมคะ
ใส่ชูชีพ safety ครับ
อ่า
ป้องกันหล่นลงไปไม่จมแน่นอนครับ <laughs> แต่พยายามอย่าหล่น
ไม่จมแต่อาจจะโดนหิน
โอเค เออ
เราต้องมีหมวกด้วยหรือเปล่า
หมวกหมวกโอ้
ครับแล้วก็จะมี
โอเค
นี่หมวกสีเขียวอะเขียวแดง
มีคนคุมเรือให้เราด้วยนะครับ
อ่า
ลำละหนึ่งคนนะคะ
ใช่
เรียกได้ว่าปลอดภัย
ใช
ปลอดภัย safety อีกระดับหนึ่งนะครับ
่
ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญไปด้วยนะครับ
โอเค หนิง
น้องหนุ่งหนิงพร้อมหรือยัง
โอ้หนิงกลัวมากเลยค่ะ พี่เบียร์แต่หนิงจะสู้ค่ะ
จัดไปครับมา ไปเลยดีกว่า
ไปกันเลย
โอ้โห พาน้องหนิงรอบนี้เอาให้คุ้มครับ มาเชียงใหม่ทั้งที
จะมีวิธีสอนนะคะ
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวเขากำลังจะสอนวิธีเราค่ะ
ครับ
อ่ะก่อนลงนะครับฟังผมก่อนนะครับ
อ่ะ
ค่ะก่อนลง
ครับ
พร้อมหรือยังครับ
ครับพร้อมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ทุกคนยืนด้านนี้นะครับผมด้านหัวเรือเลยนะครับฟังผมก่อน
หัวเรือ
อ่ะยืนด้านหัวเรือก่อนครับ
นะครับก่อนลง
ลำนี้นี่
โอ้
เอาว่ายน้ำไหมครับ
ค่ะ ไม่ค่ะ
ถ้าจะเอาว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวผมแถมให้นะครับ
ไม่ไม่ไม่
ว่ายน้ำตามเรือ
<laughs> ไม่เป็นไร
อันนี้เป็น
พายเรือดีกว่า
อันนี้อยู่ในแพ็กเกจเหรอคะว่ายน้ำตามเรือ
มา อันนี้
ไม่ใช่
อันนี้พิเศษนะครับ
ครับ
มาผมจะสอนเทคนิควิธีนั่งในเรือนะครับ วิธีจับไม้พาย
ครับ
เรือเล็กเนี่ย เปียกแน่นอนนะครับผม
เปียกแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เปียกแน่นอนอ่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
เรือเล็กนะครับ ขยับลงนั่งข้างล่างนะครับผมอ่ะประมาณนี้ นั่งข้างล่างนะครับผม
อ่ะ
ลงนั่งข้างล่างเลยเอนตัวไปด้านหลังนะครับพิงหมอนด้านหมอนเรือด้านหลังเราไว้อย่างนี้นะครับผมถ้าเรานั่งตรงๆเนี่ยน้ำหนักมันจะกดลงที่เดียวนะครับเวลาเรือลงแก่งเนี่ยก้นเราจะโดนหินเพราะว่าน้ำมัน
อ๋อ
อ๋อต้อง
น้อยหินมันเยอะ
อืมต้องเอ็น
นอน
นะครับเราต้องเอน
ต้องเอ็น
เอ็นหลัง
ไปด้านหลังนะไม่ใช่นอนนะครับเอนนะครับ
เออเอ็น
ครับเอ็นเอ็น
อ่าคนที่นั่งข้างหน้านะครับก็เหยียดขาไปคนที่นั่งข้างหลังก็สอดแขนสอดขาเข้าไปใต้แขนของคนที่นั่งข้างหน้า
อ
นะครับผมื
ม
อ่าหลังจากนั่งเสร็จจับไม้พาย กึ่งหนึ่งนะครับขอพายข้อมือลงมือข้างหนึ่งจับตัวทีอย่างนี้เวลาพายนะครับ อ่าถ้าเราจับงี้เนี่ยเวลาพายเกิดไม้พายเราไปโดนหินเนี่ยตัวทีตัวนี้อาจจะโดนหน้าเรา
อืม
นะครับให้จับตัวนี้ไว้ คำสั่งแรกนะครับเมื่อกัปตันสั่งพายให้พายพร้อมกันนะครับหยุด นะครับ คำสั่งที่สองนะครับเมื่อกัปตันสั่งทวนนะครับ ให้ทุกคนทวนไม้พายนะครับไม่ใช่ทวนคำสั่งนะครับทวนไม้พายนะครับ
ตอน <laughs> ทนไม่พาย
จะทำให้เรือถอยหลังหรือทำให้เรือช้าลงนะครับทวนนะครับหยุด
ครับ
นะครับ
อืม
สมมุติว่าเรือเกิดลงแก่งเนี่ยบางที่น้ำมันน้อยนะครับผมเวลาเรือลงแก่งแล้วเกิดขึ้นไปติดบนก้อนหินเนี่ยนะครับเมื่อกัปตันสั่งเอียงซ้ายให้ทุกคนเอียงตัวไปด้านซ้าย
อืม
นะครับกลับคืนก็กลับคืนที่เดิมนะครับอีกคำสั่งหนึ่งก็คือเอียงขวาเอียงตัวไปด้านขวานะครับ
อืม อืมหือหลายแบบเลยเนี่ย
เนี่ยหลังจากผ่านแก่งเสร็จเมื่อกับเมื่อน้ำมันนิ่งๆเนี่ยเราขยับถอยหลังมาหน่อยนึงได้นะครับนั่งตรงๆได้ นะครับผม ถ้าเวลาลงแก่งเราก็ขยับมานั่งอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
โอเคไหมครับมีอะไรสงสัยไหมครับ
ค่ะ
โอเคสงสัยไหมจ้าน้องนิ้ง
ตอนเนี้ยหนิงยังไม่เคยสงสัยอะไรหรอกค่ะพี่เบียร์แต่หนิงคิดว่าหนิงจะไปสงสัยอยู่บนเรือนะคะ
อ๋อโอเคจัดไปครับ
โอเคค่ะ
มา เตรียมพร้อมครับพาน้องนิ้งมาแกงแล้ว
ตุจากสู้เป็นสามสามครับ
อืมมา
พาไปปิ๊งไปแกงค่ะ
คุณค่ะเนี่ย
ครับ น้องนิ้งจ้า ไหวไหม
หนิงว่ามันเออ โอเค
<laughs> จัดระเบียบร่างกายดีๆนะ
โอเคค่ะ
ไปเลยครับ
แล้วขาหนิงต้องไว้ยังไงนะคะพี่เบียร์
เย้
<laughs> อ่ะ
ฮะ
คุณจ๋าเอาเอาเอา
อ่ะ
หนิงเอาเท้ามาถูกไหม
เอาเอาสอด ถูก
อ่ะถูกแล้วถูกแล้ว
ขออย่างเดียวนะครับเราว่ากล้องหล่นนะครับ
อ่าลองต้องลง
หล่นแล้วให้ปลาทันทีนะครับ สลับพายซ้ายขวาครับ
ฮะสลับพาย
รับพายซ้ายขวา
หมายถึงไอ้พายทางขวาก็ได้
อ๋อโอเคโอเค
อ่ะ
หนึ่งฝั่งไปพายอันหนึ่ง
นี่
โอเคเอียงตัวไปซ้ายเอียงซ้าย
จับจับ
ซ้าย
เอียงขวา
ขวา
เออเอียงเอียงเอียง โอเค
อ่ะ
โอเคลืมหมดละ
โอเคนะ
เอาเวเวลาเรือติดให้ง่ายอีนะครับขยม
ฮะ
พยมพยมพยม
ไปทางหน้า
ขยม
เรือ
ให้ขยมเรือครับขยมไปทางหน้าอ่าสุด
อย่างนี้
อ๋อ
อ่า
ยอดครับกล้วยเต้สุดยอดครับ
แบบนี้ ไปเลย
แต่ตอนนี้พี่อยู่ข้างหน้านะเพิ่งรู้ตัว
เป็นไงมั่งคะ
สบายมากฟินเลย
ถ้ามีหมอนสักอันนี่หลับแล้วนะ โอ้ my god ทำไมชีวิตหนูหนิงมาลอยอองลองอยู่นี่ล่ะทุกคน อันนี้คืออยู่ในแพ็กเกจด้วยไหมคะสันเรือเนี่ย ตอนนี้เราก็ไม่ได้ช่วยอะไรกัปตันเขาหรอกนะคะ นอกจากนอนเล่นเฉย
สบายจังเลยเนาะ
ฟินๆเลยใช่ไหม
ๆนะ
อ่า
ใครสนใจก็แบบมาตามพวกเราได้ไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าถ้าเขาทำให้ทำเราก็ต้องทำนะทุกคน
ใช่ต้องฟัง
อ่า
โอเคโดดครับ
กัปตันเรือ
ฮะ
ยัง
กระโดดน้
ยัง
ปะโถ
ยังไม่โดด
กัปตันสั่งกระโดดเลยอ่ะทุกคน
ครับ
นี่สัมผัสได้ถึงความเร็วขึ้นนะทุกคน
ำข้างหน้าจะเป็น
มันจะต้องมีอะไรอยู่ข้างหน้าแน่นอน
ช่องแคบช่องแคบ
มันเร็วอยู่เด้อ
รู้
เร็วนะ
รู้สึกว่า
สู
เร็วนะข้างในเร็วนะ
นะแล้วนะไม่ต้องนิ่งระวังนะ
แล้วเราต้องทำยังไงอ่ะ
นิ่ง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 
อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆครับนี่แหละ
อยู่เฉยๆเหรอ เราจะต้องอยู่เฉยๆใช่ไหม
ว้าว
เริ่มแล้วทุกคน โอ้ โอ้ my god ทุกคน มากันนะ
ว้าวว้าวว้าว
ข้างหลังแบบโอ้โห
โอ้มันมันมัน
ดีงาม โอ้ โอ้ my god
ไอ้ตรงนี้มัน
อยากสารภาพว่าหัวใจเต้นเร็วมากทุกคน เต้นตึกตักตึกตักตึกตัก เออ ตอนนี้เย็นมากเพราะในเรือเหมือนเรานั่งแช่น้ำกัน
โอ้
มันมันมัน
ไปเลยทุกคน
มัน
สักครู่ทุกคนนะสักครู่โยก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 
โอเคโอเค
หลุดแล้ว เออเราใช้พลังงานกันจากว่า
ก่อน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  โอ้
โอ้ ว้าวไปแล้ว
จับกล้องไว้ดีๆนะครับจับกล้องไว้ดีๆ
กับกล้องดีๆกับกล้องดีๆ
เอียงเอียงขอไปซ้ายหน่อยครับไปขวาหน่อยเออ
มันมาก ไม่ใครกินอ่ะ
Oh my god เมื่อกี้แบบ น่ากลัวมากทุกคน
ครับ มา มันตรงเรือติดนี่แหละ
อันนี้ก็เสียวนะ
ตอนนี้เราแยกจากทีมงานมาแล้วนะทุกคนว้าว เอียงซ้าย
ซ้ายสุดๆ
ซ้ายสุดๆซ้ายกว่านี้ก็ตกเรือแล้ว ซ้ายอีกไหม
ซ้ายสุดๆ
ซ้ายยังไม่สุดอีกเหรอ แทบจะลงเรือแล้วทุกคน
ซ้ายสุด
ซ้ายสุดๆอ้ออ้อ อ้อ อ้อซ้ายยัง ซ้ายอีก
เย้
อ๋อ
ได้ผลได้ผล เก่งกัปตันเรือเราเก่งครับ
กัปตันเรือเรานี่แทบไม่มีติดเลยนะ
ครับ
ไปไป วู้ ว้าว
เจอกันแล้วไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแล้วนะ คนระหว่างทางมีการ ไปทุกคนไป
เย้
โยกโยกหนักเหมือนในผับเลยทุกคน โยกมันมากโอ้
ยกอีกยกอีก
ข้างหน้ามันแบบน่ากลัวมากทุกคน เอียงขวา ว้าว
เย้
ว่าผ่านเราผ่านอะไรมา วันนี้เราก็นั่งบนลูกบอลได้แล้วนะคะ
ไม่เจอแก่งแล้วนั่งลูกบอลได้ละ
ใช่ เราได้ผ่านทางหาลือโหดมาแล้วเสียงแหบเสียงแห้งไปหมดเลยทุกคนกรี๊ดยิ่งกว่างานคอนเสิร์ต
มันมากเลยเนาะ
โอ้ตาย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 
อยากอยากจะมาอีกรอบไหมครับ
อยาก
ต้องมาหน้าฝนนะจ๊ะ
มาหน้าฝนจะโหดมาก
พี่พาล่อง
ตอนนี้เราได้ผ่านขั้นตอน beginner ไปแล้ว
ครับ
หน้าฝนไม่ได้โยกนะ ไปอย่างเดียวเลยบ่มบ่มบ่ม
โอเค งั้นแปะหน้าฝนไว้ก่อนนะ
จ้า
ครับ
ไง
ใครมาพักที่นี่
ถึงแล้
ถึงแล้ว
ว เย้
บ้านฉันโฮมสเตย์
ครับ
ภารกิจของเราเกือบ
อุ้ยปลูกผักอยู่ตรงกลางเลย
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ได้
ถึงจุดหมายด้วยความสวัสดิภาพครับ
โอเค
นุ้งนิ้ง
ค่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะ
ถ้าย้อนไปดูคลิปน่าจะเห็นหน้าตาของหนิงแล้วนะว่าเป็นยังไง
<laughs> ครับ
โอเค
ครับ
ถือว่าภารกิจเราลุล่วงแต่ตอนนี้หนิงยังลงเรือไม่ได้เลยทุกคน
อ๋อจะเมาเรือใช่ไหม
โอเค
ครับ
โอเคค่ะ อ๋อ วันนี้ต้องขอบคุณพี่พี่เอียนกับพี่เบียร์มากๆเลยนะคะที่พาน้องหนิงมาล่องแก่งเนาะเดี๋ยวหนิงก็จะลาเพื่อนๆกันที่ตรงนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากมาล่องแก่งเนี่ยต้องติดต่อยังไง
ได้เลยจ้ะ ครับ
เดี๋ยวพี่เด้งเพจให้นะคะ
ได้บ้างนะ โอเค เดี๋ยวเราใส่เพจไว้ให้ข้างล่างนะคะก็
ครับ มาเที่ยวได้
ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องพาไปปิ๊งด้วยนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
พาไปปิ๊งนะครับสวัสดีครับโอ้โห